สวัสดีครับเพื่อนวันนี้พาเลาะสมเมืองพามาดูวิธีสูตรนะครับ ยำไข่ต้มเนาะปกติบ้านเราก็ ต้มไข่เสร็จก็ไม่ค่อยได้ยำหรอกนะครับ ก็ใส่น้ำปลาใส่น้ำพริกก็กินนะบางทีก็ไป อะไรนะ ไปคนๆนะครับปี้ขยี้ขยี้ใส่กับพริกผงน้ำปลาผงชูรสใส่ก็กินได้แล้วนะกินกับผักก็อร่อยแล้วนะครับ แต่ว่า อันนี้คือวิธียำไข่ต้มนะครับ ก็สูตรของเขานะครับ มีเครื่องปรุงไข่ต้มนะครับ5ลูกนะครับ หอมแดงซอยนะครับเศษ1/4ถ้วยนะครับมะม่วงสับหยาบเศษ1/4ของถ้วยนะครับ ใบสะระแหน่เด็ดเป็นใบครึ่งถ้วยนะครับ ถ้วยหนึ่งนี่มี240กรัมนะ ถ้าครึ่งถ้วยก็120 120เศษ1/4นี่ก็ ลองเอาไปคูณว่า6 6 4 24นะครับ60กรัมเนาะ60กรัมนะครับเศษ1/4นะครับ ต้นหอมซอย2ช้อนโต๊ะนะครับ2ช้อนโต๊ะก็เท่าไหร่อ่ะ30กรัมนะครับ1ช้อนโต๊ะมี15กรัมนะครับพริกขี้หนูซอย1ช้อนโต๊ะ15กรัมนะครับเท่ากับ15กรัมนะครับ1ช้อนโต๊ะเนี่ยนะครับ กระเทียมดองซอยบางๆ2ช้อนโต๊ะนะครับน้ำมะนาว3ช้อนโต๊ะนะครับผักกาดหอมผักชีกะหล่ำปีใสแครอท ใสนะครับ ก็วิธีทำก็1นำผสมน้ำยำโดยผสมน้ำมะนาวและกระเทียมดองพริกขี้หนูซอยเข้าด้วยกันนะครับ2ปอกเปลือกไข่หั่นเป็นแว่นๆหนา1เซนติเมตรนะครับใส่น้ำใส่ในอ่างผสมใส่หอมแดงซอยนะครับใส่ใน กระมังก็ได้นะครับอันนี้เขาอาจจะพิมพ์มาผิดว่าเป็นอ่างเงี้ยใส่กระมังใส่ถ้วยนะครับ แล้วก็ผสมกันนะครับใส่หอมแดงซอยมะม่วงสับต้นหอมราดด้วยน้ำยำโรยใบสะระแหน่ ตักขึ้นใส่จานรองด้วยผักกาดหอม แล้วก็เสิร์ฟด้วยผักชีนะครับกะหล่ำปี ใสและแครอทนะครับปกติแล้วน้ำยำนี่นะครับต้องใส่แล้วนะ สำหรับคนที่ กินผงชูรสหรือว่ารสดีหรืออย่างเงี้ยก็สมควรที่จะใส่ ผงชูรสรสดีเนี่ยอย่างละครึ่งช้อนชานะครับแล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดองเข้าไปนะครับอันเนี้ย การันตีเลยว่าอร่อยแน่นอนนะครับแต่นี้เขาน่าจะเป็น สมัยก่อนนะครับเนี่ยสูตรนี้นะครับว่าจะมีเรียกเป็นถ้วยเป็นช้อนโต๊ะอะไรเงี้ยนะครับปกติสมัยใหม่ก็เรียกเป็นกำนะครับ อันนี้ก็ลองเอาไปทำดูเพื่อนนะ สูตรยำไข่ต้มนะครับ พอเล่าส่งเมืองขอบคุณเพื่อนที่แวะเวียนมาเยี่ยมชมช่องครับถ้าเกิดใครอยากได้ยำอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ก็พอเล่าส่งเมืองก็ เอาแค่นี้เนาะเดี๋ยวจะมี คลิปทำเกี่ยวกับอาหารเนี่ย นะครับ จะมีคลิปทำเกี่ยวกับอาหารเนี่ยเยอะแยะผมจะทำไว้นะครับแล้วก็จะบอกไว้ตรงหน้าคลิปว่าสูตรอะไรนะครับแล้วก็จะมีพวกสูตรยาสมุนไพรแล้วก็จะมีต้นไม้แต่ละชนิดที่มีประโยชน์อะไรเงี้ยนะครับพอเราก็จะมา ทำคลิปเกี่ยวกับประเภทนี้นะครับ ก็ใครสนใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเวียนมาเยี่ยมชมช่องครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับ